เขาบอกว่านี้10กว่าล้านบาทครับ ยี่ห้อยังอ่านไม่ถูกเลย <laughs> คือก็ดีดีดีทุกเรือนนะครับแวะมาชมกันได้ครับ
เกรงเนาะ
ครับจริงๆก็เดินเดินเดินแฟชั่นโชว์ก็หายไปนาน คือยุคใหม่ๆเด็กตอนเด็กๆแล้วก็เดินบ่อยใช่ไหมครับพอเว้นอ๋อจะเกรงจะแซวนะ <laughs> ลืมประเด็นเลยโอเคครับก็เกรงนานๆเดินแบบทีครับ
ราคาแบบนี้จับจองสักเรือนไหมคะ
ไม่ไหวครับ <laughs> เอาจริงๆว่ามันก็แพงแพงคือคนที่ซื้อได้แล้วสบายๆก็มีเยอะนะครับ แต่เราก็อาจจะรู้สึกว่าแพงกว่ารถกว่าบ้านเราอีกนะฮะก็เก็บไว้ก่อนดีกว่า
วันนี้มีซีนสำคัญ
ครับ
เดินแบบ
จริงๆก็ดีครับทำงานกับน้องที่สนิทรู้จักกันดีคุ้นเคย แล้วก็นัดแนะกันอะไรกันให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เขินสบายๆ
มีสัมผัสกันด้วย
ยิ้มทำไมเนี่ย <laughs> จะเขิน
มีซีนสัมผัสมือกันด้วย
ครับ
มือเดิน
เขินไหมคะ
ก็ตามภาษาไม่เขินละครับ ก็คือก็ทำงานด้วยกัน แล้วก็จริง ๆ ก็รู้เขาเรียกว่าอะไรก็สนิทกันอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ว่าแบบว่าโอ้โห ไม่รู้จักกันแล้วทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
น้องสวยขึ้นไหมคะ
สวยขึ้นครับ สวยขึ้น เซ็กซี่ขึ้นว่าตอบไม่ถูกครับผมอ๋อชุดเซ็กซี่ครับผม
มี
ก็ผู้จัดการติดต่อมาบอกว่าเดินแฟชั่นโชว์เดินคู่กับแก้วมีปัญหาเดินคู่กับแก้วนะเป็นไรไหมบอกจะเป็นไรเราไม่เห็นเป็นไรเลย เพราะว่าก็เดินกับใครก็ได้อยู่แล้วนะยิ่งเดินกับแก้วก็ยิ่งดีเพราะว่าเราก็รู้จักกันอยู่แล้วนะฮะทำงานเราก็รู้จักมันก็คุยกันง่ายดีครับ ก็เม้ามอยตามภาษาครับตามภาษาทุกสุขดิบ แล้วก็เป็นไงบ้างงานเงินอะไรเงี้ยครับเพราะตอนนี้ก็มาเล่นกับช่องวันเยอะอะไรเงี้ยก็คุยกัน
มีถามเรื่องหัวใจกันไหมคะ
ฮะ
โอ้ เลี่ยงเลยนะ
ก็เป็นคิวที่ทางพี่เบิร์ดทางพี่สไตลิสต์ทางพี่คุมเวทีเป็นคนนัดเนี่ยครับว่าอย่างนู้นนี้นั่นก็มีหลุดบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าเราก็พยายามประคองให้ตลอดรอดฝั่งครับ
มีอัปเดตเรื่องหัวใจกันไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีเรื่องส่วนตัวนะเราก็ไม่ได้ถามน้องครับ
ต่างคนต่างไม่ถามกันเลยเรื่องนี้
ครับผม <laughs> ก็ห่วงตามภาษา น้องกับเพื่อนที่เราห่วงทุกคนแหละครับ คือก็อยากให้ทุกคนเราก็อยากให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีมีความสุขอะไรเงี้ยใครจะอยากให้คนมีความทุกข์ถูกไหมฮะยิ่งเป็นน้องที่เรารู้จักเราสนิทก็ถ้าเห็นเขามีความสุขเจริญก้าวหน้าทางด้านอาชีพการงานการเงินความรักมันก็ดีอยู่แล้วฮะ
แล้วหัวใจพี่ป้อง happy ไหมคะ
ก็เหมือนเดิมครับ ก็ยังไปเรื่อยๆครับ ยังไม่ได้อะไร
อย่างล่าสุดน้องเขาลงไอจีอันนี้ใบหูพี่
ครับ <laughs> ก็หูผมแล้วครับ ครับ ก็ที่บอกก็คืออะไรก็ยังคุยกันบ้างอะไรตามภาษานะครับ ก็ศึกษาไปเรื่อยๆไม่อยากรีบนะฮะเพราะเห็นหลายหลายหลายตัวอย่างแล้วบทเรียนว่ารีบแล้วก็ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเราก็
แล้วทำไมรอบนี้เห็นแค่ใบหูแล้วครับพี่
คุยกันไปก่อน
ทำไมเราไม่เห็นรูปคู่อะไรอย่างเงี้ยเต็ม
ผมก็ไม่เห็นว่าลงนะจนกระทั่งข่าวลงแซวคือแค่เห็นรูปเองเลยเขาอาจจะเห็นว่าตัวเองสวยเลยลงหรือเปล่า ไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้มีคริสหรือไม่ได้มีหินอะไรหรอกครับก็แค่
มีถ่ายรูปคู่กันไหมคะ
ผมไม่รู้ตัวมั้งผมไม่ได้ถ่ายมาเล่นกล้องด้วยใช่ไหม
ทานข้าว
กินข้าวตอบให้หน่อยวันนั้นนะเวิร์กพอยต์เนี่ยครับ
ปล่อยมาทีละนิดทีละนิด
ไม่ใช่ครับเรื่องธรรมดาธรรมดาไม่ได้
วันเกิดเขาอะไร
วันเกิดก็มีวันเกิดเขายังไม่ถึงครับวันเกิดผมใช่ไหมก็มีตามภาษาครับการ์ดแล้วก็อะไรนิดๆหน่อยๆไม่ได้มีราคาอะไรครับเขาเรียกว่าอะไรอะให้ทางมีผลทางใจมากกว่าอะไรเงี้ย
น้องเขาทำให้อะค่ะ
ไม่มีแล้วก็เป็นการ์ดคำพูดรูปถ่ายสวยๆอะไรเงี้ยครับ
รวมรูปถ่ายเรากับเขาอย่างเงี้ยป่ะคะ
ก็มีหมดครับเพราะเขาเป็นคนถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับก็เล่นกล้องบ้างอะไรบ้างก็
เก็บไว้ที่เตียงนอนหัวนอนเตียงนอนเลยป่ะคะ
ไม่บอก
แล้ววันเกิดพี่ป้องทำอะไรบ้างคะ
วันเกิดก็มีไปทำบุญมีใส่บาตรตามภาษา อะไรของแกเนี่ย <laughs> ครับไปกินข้าวไม่ได้ก็ไปกันเป็นกลุ่มเลยครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนไม่ได้ไปกันสองคนครับแล้วก็ตามภาษาที่บ้านผมชอบใส่บาตรวันเกิดนิดหน่อยแล้วก็ ทำงานไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ
รูปคู่อย่างเป็นทางการนี่จะได้เห็นเมื่อไหร่
คือมันไม่ได้กำหนดไม่ได้อะไรนะครับเพราะว่าเราก็ยังคุยกันไปเรื่อยๆยังไม่ได้แบบว่า ศึกษาไปก่อนละกันถ้าดีหรือถ้า ยังไงมาบอกให้ฟังก็ยังเรื่อยๆอยู่จากที่ถามคราวที่แล้วมาคราวนี้ก็แป๊บเดียวเองยังไม่มีเวลาเลย ไม่มีครับเรื่อยๆเหมือนเดิม
ศึกษาไปถึงขั้นไหนแล้วมีแบบ
ไปเรื่อยๆครับยังไม่มีอะไรเดี๋ยวมาเล่า
คนเดียวที่ได้รางวัลด้วยอะไรเงี้ย
สว่าง
จริงเราก็ มันก็คือเรา ก็อยู่ส่วนพิศวาสนะครับเราก็ลุ้นทุกรางวัลอยู่แล้วก็เข้าชิง13รางวัลนะได้มา1เองก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันในฐานะเรา ก็อยู่ฝั่งพิศวาสอยู่เพราะเราเป็นทีมงานพิศวาสใช่ไหมครับแต่เราเข้าใจการตัดสินใจของกรรมการของนักแสดงเพื่อนๆนักแสดงที่โหวตทุกท่านนะครับก็ ต้องยอมรับผลการตัดสินใจเนาะว่าเป็นยังไงครับคือถ้าไม่ได้แล้วก็เสียดายกันไปเรามีหน้าที่ก็คือทำงานกันใหม่ตั้งใจทำสิ่งดีกันใหม่เผื่อว่าปีหน้าเราจะได้บ้างอะไรเงี้ยเพราะจริงๆผมก็ไม่ชิงมาเยอะทุกเวทีนะฮะไม่เคยได้เลยนะฮะ มีได้อันเนี้ยครับซึ่งผมก็จะความรู้สึกดีคือมันก็เป็นเรื่องปกติที่ว่า เราทำเต็มที่ผลออกมาไงเราก็อย่าไปเสียใจภายหลังอะไรเงี้ย
ในโซเชียลเนี่ยมีกระแสดราม่าไปเยอะให้กำลังใจทีมงานกันยังไงบ้าง
คือเราก็รู้สึกว่าตอนทำเราทำเต็มที่อย่างเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแล้วก็อิงตามประวัติศาสตร์แบบสมบูรณ์ ทางทุกคนและการกระแสหรือว่าแม้แต่อาจารย์ที่มีชื่อเสียงมีความรู้ก็ยังมาชื่นชมว่าทำได้ตรงตามประวัติศาสตร์มีการลงทุนดูแบบ ไม่กระโหลกกะลาเลยดูลงทุนดูแพงดูแล้วก็รู้สึกว่าปลื้มใจแล้วตอนที่พิศวาส on air เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ feedback ดีมากทั้งหมดทุกส่วนทั้งเสื้อผ้าบท การกำกับนักแสดงคือรู้สึกว่าทำให้คนดูมีความสุขเพราะตอนนั้นเรตติ้งก็ดีมากเลยครับก็ โอเคแล้วครับสิ่งที่เหลือรางวัลมันเป็นกำไรที่ไม่เป็นไรฮะ
ต้องได้คุยกับทีมงานไหมคะคุยกับรุ่นว่าแบบเรา
ให้กำลังใจกันอะไร
ก็คุยแต่นุ่นก็เป็นคนที่รู้จักกันเป็นนักแสดงสปิริตสูงนะครับไปกับผมทุกเวทีนุ่นก็จะได้เรื่อยๆได้เยอะกับผมนะครับได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแต้วได้บ้างนุ่นได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยจะได้แล้ว <laughs> ก็มีอันนี้ครับได้นาฏราช ก็บอกว่าก็ธรรมดาครับมันก็ต้องมีได้แล้วก็ไม่ได้ใครจะได้ทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้ครับ
แล้วแต่ละเวทีตัดสิน
ใช่ครับแล้วก็ว่ากันไปตาม ทุกคน
มีกระแสว่าแบบเอานาคีมาเปรียบเทียบกับพิศวาส
เปรียบเทียบได้ครับเพราะว่ามันเป็นงานละครเหมือนกันแล้วก็เรื่องราวมีความเป็นโบราณพีเรียดใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยก็ดีครับมีการแข่งขันงานจะได้ออกมาดีผู้ชมจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดอะไรเงี้ย
แต่ล่าสุดคุณก็พี่ป้องแซ่บเหลือเกิน
เมืองบุญนะฮะ3 สิงหาจะโดนทุเรียนอีกแล้ว
พี่ป้องเล่นจริงเลยป่ะคะฉากล้มบนเตียงอะค่ะ
ก็จริงตามภาพคือจริงบ้างมีมุมกล้องบ้างนะครับแต่ก็แล้วแต่พี่เติมผู้กำกับเราก็เล่นตามที่พี่เติมบอกนะครับก็แต่อย่างเบลล่าหรือกับเจนนี่ก็นักแสดงสปิริตสูงอยู่แล้วนะครับเราก็เล่นเต็มที่ทุกคนทุกตัวละคร
มันต่อเนื่องจากเสน่หาซึ่งก็แรงเหมือนกัน love scene
กับดักก็โดนชอบโดนว่ารับบทสามีเจ้าชู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแต่เรื่องนี้ต้องดูทางใจเริงด้วยว่าใจเริงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเป็นเรื่องที่สอนเกี่ยวกับสถาบันครอบครัวว่าอย่างเพลิงบุญเนี่ยหมายความว่าทำบุญด้วยเพลิงเนี่ยด้วยไฟเนี่ยผลที่ได้กลับมาจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเบลล่าหรือพี่มิลาในเรื่องเนี่ยเขาทำบุญด้วยเพลิงอะไรเงี้ยสิ่งที่ได้กลับมามันคุ้มค่าไหมอะไรเป็นสอนใจด้วยนอกจากแซบแล้วแล้วแซบแบบอย่างมีสาระอะไรเงี้ยครับ
พี่ป้องแซ่บไหมคะถอดเสื้อเหมือนเดิม
ก็ถอดทุกเรื่องอยู่แล้ว <laughs> นะครับก็เป็นเรื่องราวไม่มีอะไรฮะ ระดับว่านัดกับเจนนี่แล้วว่าเดี๋ยวตอน on air เนี่ยหนีไปอยู่เกาะหรือไปเมืองนอกกันสักแป๊บไหมอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวจะโดนแน่ๆ เราก็เปลี่ยนแนวไปบ้างอะไรเงี้ยตอนนี้ถ่ายกาหนมหรทึกก็เป็นแบบสืบสวนอีกฉีกแนวไปเลยก็อยากเล่นอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมบ้างอะไรเงี้ย
จะมีแบบโอป้าบ้างไหมคะพี่ป้องแบบโอป้าแบบ
ใส่ๆเนี่ย
กลัวจะอบลุงอายุเกินนะไม่รู้เดี๋ยวก็เล่นเอาเล่นที่เราไม่เคยเล่นอะไรเงี้ยดีกว่าไม่เบื่อครับ ขอบคุณครับ